พระองค์ท่านทั้งสองให้จงพบ
ถ้ายื่นสัจจะวาจาและเจรจากับเราแบบนี้แล้วก็เป็นที่พอใจไม่เป็นไรเมื่อบ้านเมืองเดือดร้อนแต่ขอเพียงอย่างเดียว ให้พาเราไปพบศรีสุชาติก่อนส่วนเรื่องบ้านเมืองเดี๋ยวเราจะย้อนรอยถอยหลังมาช่วยแต่ถ้าไม่ทำนะ ถ้าไม่ทำตามสัญญาจะพาเราไปหาศรีสุชาติทำให้เราสุระรามสิงห์โกรธ เราจะสวมเขี้ยวสวมเล็บคบกันกินเจ้าเป็นอาหาร
ได้ฟังคำ กล่าวใคร
ไปพาเราไป อย่าให้โมโห
ไม่มัวช้า
ถ้าโมโหจะสวมเขี้ยว
ง
โหดขนาดนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
เขี้ยวกูแล้วก็เขี้ยวมึง <laughs> พาเราไปพบศรีสุชาติ
ติดตามหา ลูกชาย เงย ไม่ช้าทิ้ง
อย่าให้มีน้ำโหถ้ามีน้ำโหเพลาใด
สี สุชาติ
โกรธเคืองแล้วมัน
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
สีสุชาเอ่ยรบหน้านี้ อยู่ไหนกันนี่ ลูกชาย
ใจร้อนไม่ได้
เงย หมายติดตาม
ไปพาเราไป
เชิญเสด็จดีกว่าพระเจ้าค่ะ
อย่าให้โมโห
เชิญพระเจ้าค่ะ
ไป
ศรีสุชาติ ราชโอรส พระตัดในบท กามา จากภูวดล ล้นฟ้า มาตั้ง พระพรา พักผ่อน เรื่อง เวียงวัง ไม่หวังผล แต่เรื่องกุศล เราสร้าง ใครทุจริต คิดร้าง ก็มีแต่ทาง เดือดร้อน คำพระท่านว่า อนิจจัง ใครเรา จะหวัง แน่นอน
แสดงว่าพระองค์เริ่มปลง เริ่มจะปลงแล้ว ธรรมะธรรมโม
พระนอมณี ศรีสุชาง ติดตามเชษฐา สู้ทน ดุจดังข้าไทย ใต้ยุคน คอยผ่อนปน ผันผ่อน ไม่เคยทำให้ ระคายเคือง ไม่ว่าเกิดเรื่องอะไร ไม่ทำเรื่องแล้ว เลวไหล ถึงน้ำพระทัย เราร้อน หวนคิดถึงวัง ที่ห่างเห พระต้อง ร่อนเร่แรมร้อน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เป็นอย่างไรบ้างเรา เนี่ยค่ะ สุชาน้องรักของพี่
กระหม่อมเห็นเสด็จพี่มีความสุข กระหม่อมก็มีความสุข
เก้าคอถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์
อ้าว
แม่นึกว่าจะร้อง
พอแล้วแค่นี้เขารู้แล้วเป็นลิเก
อ๋อ
แค่นี้เหรอ
กิเลเกกะอย่าร้องเยอะ
เจ้าโทนแล้วก็เจ้าเทง
พระเจ้าข่าวพระองค์
พระเจ้าข้าพระองค์
เจ้าทั้งสองนี่ ได้มาพบกับเราในกลางป่า ก็เหมือนบุญวาสนา เมื่อครั้งอดีตก็คงจะได้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่ก่อน
ขอเดชะพระองค์ท่าน
จึงได้เจ้าทั้งสองเนี่ย
พระองค์ท่านทั้งสองพระเจ้าค่ะ
มาเป็นข้าทาสบริวาร
เรื่องในกลางป่านี้พระองค์ทั้งสองไม่ต้องห่วงถ้าได้กล้ำทั้งสองคนพี่น้อง มาอยู่เคียงข้างแล้วก็รับรองปลอดภัยอย่างแน่นอน
ก็แน่สิ
เพราะว่าประวัติความเป็นมาของ พ่อกระหม่อมฉันไม่ธรรมดาเป็นพรานป่าผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ธรรมดาอย่างไรเล่า
เอาพระองค์อยากรู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้
เถง แสดงศักยภาพของพ่อเราให้พระองค์ได้รู้
เจ้าเทง
พระเจ้าข้าพระองค์เดี๋ยวก้ากระหม่อมจะเล่าประวัติพ่อก้าหมายฟังพระเจ้าค่ะ
พ่อคนเดียวกันหรือเปล่า
อ่ะ
โอ้โห นี่คานตามกันมาเลยเมื่อก่อนนี้สมัยที่แม่ยังมีชีวิตอยู่จะเล่าให้ฟังนิดเดียว แม่ก้าวท่านนี่รักก้าวทั้งสองคนมากกลางคืนนี่ไม่ได้คิดถึงใครเลย
คิดถึงใคร
แม่จะร้องเสมอเลยโอ๊ยทงเทงทงเทงโอ๊ยทงเทงทงเทง
อ๋อ
ไม่รู้พ่อกวนอะไรแม่
เป็นอย่างนั้น
แม่เสียงเครือทั้งคืน
เดี๋ยวลองเล่าประวัติพ่อมาสิ
เล่าประวัติพ่อ
ก้าวจะเล่าประวัติพ่อให้ฟังพระเจ้าค่ะพูดแล้วจะหาว่าคุย
ไม่ต้องคุยอ่ะมึงพูดเลย
สักหน่อยมัน พ่อก้าวกระหม่อมนี่เป็นพรานป่าที่เรียกว่าจับเสือนี่มือเปล่าเลยนะพระเจ้าค่ะ
เอาแล้ว
ไม่ได้คุย
จับเสือด้วยมือเปล่า
ยาว
ไม่ได้คุยนะพระเจ้าค่ะ
ใช้วิชาอาคม
เดี๋ยวก้าวหม่อมจะเล่าฟังวันก่อนเนี่ยพ่อก้าวหม่อมท่านออกไปจับเสือด้วยมือเปล่าเชื่อไหมพ่อก้าวกระหม่อมเนี่ยเจอเสือเนี่ยเรียกว่า ตาพ่อก้าวหม่อมท่านเนี่ยจ้องตาเสือเสือจ้องตาพ่อแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเชื่อไหมพระองค์
อะไรเกิดขึ้น
ตาพ่อก้าวหม่อมท่านหายไปเลยเสือแดกไปแล้ว
ขอเดชะ วันนั้นพ่อของก้ามันฉันลืมเอาตะกรุดเลยตาไม่เหนียว มันคุยตลกเฮฮาไปนั้นแต่ประวัติ
ของเรา
ปู่นี่แน่นอน
พ่อของพ่อเราอีกที
โอ้โหนี่แน่นอนเลยปู่ของก้ามันฉันนี่แน่นอน
พ่อยังโดนคว้าลูกตาไปแล้วนะ
อันนั้นมันลืมตะกรุดไว้ที่บ้าน
อ๋อลืมตะกรุดลืมของขลังไป
ของเราแน่นอนกว่าว่างั้น
แล้วปู่ว่าไง
ของกล้ามันฉันนี่นะปู่กล้ามันฉันนี่โอ้โหเป็นพรานป่าสมัยก่อนนี่ป่านี่จะมีไฟ ปู่กล้ามันฉันนี่รอดเลยโอ้โหไฟลุกไฟป่าลุกนี่
ไฟป่าใช่ไหม
ปู่ก็ต้องท่องคาถาแป๊บเดียว
ไฟดับ
ท่องคาถาแป๊บเดียว
ไฟดับ
ปู่คนฉลาด
ใช่
คานไงเขาบอกถ้าเกิดมีไฟต้องคานต่ำๆ
คานทำต่ำ
ปู่ก็ใช้คานเลยคาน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 แป๊บเดียว
ยังไง
เจองูเห่าแผ่แม่เบี้ยเฉาะเขาเลยพ่อตาย
อ้าว
แม่
นึกว่ารอด
ไม่รอดตายก่อนพ่ออีก
ได้เจ้าทั้งสองคนเนี่ย เราก็มีความสุขเพราะเจ้าทั้งสองนะเป็นคนที่มีความตลกขบขันอยู่ตลอด
กล้าหม่อมฉันไม่อยากให้พระองค์ทรงพระเครียด
ถึงแม้บาง ใช่เจ้ารู้ดีว่าเราเครียดช่วงนี้
พระเจ้าค่ะ
ว่าแต่ว่ามาอยู่กับเราก็ตั้ง นานพอดูแล้ว ไม่เป็นห่วงกิจการค้าขายบ้างเหรอที่ค้าขายอยู่นะใครจะทำ
อ๋อขอเดชะทรงได้โปรดบัดนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วพระเจ้าค่ะ
ชาเขียวหรือว่าอะไรนะ
บัดนี้ก็ฉันได้ล้มละลายไปที่เรียบร้อย
ไม่ได้ขายแล้ว
สบายแล้ว
จะกลับไปก็ได้นะไปดูแลกิจการก่อนแล้วค่อยมา
ต่อไปนี้จะไม่ไปไหนจะอยู่กับพระองค์ทั้งสอง
อ๋อ
จะขอเกาะเป็นตุ๊กแกเลยพระเจ้าค่ะ
ว่าแต่ว่า
พระเจ้าค่ะ
พวกเจ้าก็รู้ดีว่าการที่ข้าพเจ้าราชบุตรศรีสุชาติออกเสด็จประพาสป่า ก็เพราะว่าหนีการแต่งงานมา องค์พระบิดาศรีเฉวง บังคับจิตใจเราให้เข้าพิธีสยุมพร ตอนนี้เราก็มีความสุขที่จะอยู่ในธรรมชาติ ยังไม่อยากกลับคืนสู่พระราชวัตรวังใน ว่าแต่ว่าเจ้าน่ะชำนาญพื้นที่ วันนี้ เราอยากจะพักผ่อนพาเราไปชมธรรมชาติที่สวยสดงดงามไปทางทิศไหนดีเจ้าโทน
โอ้บอก
ก็
เจ้าเพชร
เลยพระเจ้าค่ะบอกเลย
ฉันรู้เลย
ขอเดชะพะยะค่ะ ในฐานะ ที่เป็นทหารใหม่กระหม่อมขอตัวสักครู่นะพะยะค่ะจะขอไปอบรมทหารสักหน่อย
อะไรเนี่ย
อะไรของพระองค์เนี่ยพระเจ้าค่ะ
มีอะไร
เห็นพระองค์พูดหรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้
ได้ยิน
ก็ได้ยินอยู่
พระองค์น่ะหนีการแต่งงานมา ตอนนี้ ทิ้งเสด็จพ่อไว้ที่พระราชวังเพียงลำพัง กูนึกเป็นห่วงเอาอย่างนี้กันแล้วกัน
อ๋อ
ในเมื่อเสด็จพี่ เขาอยากจะออกประพาส
พระเจ้าค่ะ
อยากจะเที่ยว เราก็พาพระองค์เที่ยวไปทางทิศ ที่ใกล้พระราชวังที่สุด
อ๋อ
คือทางทิศตะวันออก
ก็หมายความว่าพระองค์อยากให้กลับตรงนั้นเถอะ
เราจะหลอกพระองค์ท่านนั่นเหรอพระเจ้าค่ะ
คือเราประพาสป่าเสร็จแล้ว ก็ กลับพระราชวังไม่ไกล
ถ้างั้นไม่มีปัญหา
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวก็ฉันสองคนพี่น้องจากกัน
มึงเข้าใจที่พระองค์พูดเหรอ
เข้าใจ
กูยังไม่เข้าใจเลยนะ
ไปทางทิศตะวันออก
อ๋อ
อ๋อ
ทิศนั้นน่าชมที่สุดน่าเที่ยวที่สุด
หลอกล่อเขาเรียกว่าหลอกล่อให้เที่ยวเสร็จแล้วกลับเมืองเลยว่างั้นเถอะ
หลอกล่อ
ใกล้ๆกัน
เรื่องแบบนี้ก้าวมาท้องถนัด
มา
มาเลย
ไปปรึกษาอะไรกันตั้งนานสองนาน
ไม่มีอะไรพะยะค่ะ
พระองค์ท่านได้ยิน
เจ้า
คือ
ด้วยเหรอ
โทเจ้าเทงก็อยู่นานแล้วไปฝึกอะไรกันอีกล่ะฮะ
บาง
อ๋อ
คำพูดบางคำนี้ไม่ถูกต้องตามจิตวิทยา
อ่ะ
ราชาศัพท์
รีบ
ของทหาร
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แจ้งเรามาเลย
หาร
ขอเดชะทรงได้โปรดอาจญาโทษถึงเกล้าก็ฉันได้คิดดูแล้วว่า
ทิศไหนดี
ถ้าพระองค์จะออกประพาสควรจะเดินทาง
เรา อยากจะดูทะเลหมอก
ทะเลหมอกเดินทางไปทิศเดียวเลย
ทิศไหน
ตะวันออกเฉียงออก
ไอ้เทง มันมีด้วยเหรอว่าตะวันออกเฉียงออก
มันมีด้วยเหรอไม่มีไม่มีพระเจ้าค่ะ
เราอยากจะชมธรรมชาติ ดอกไม้สวยๆงามๆ
ถ้าพระองค์อยากจะไปเที่ยวชม
ไปทิศไหน
ทิศที่น่าเที่ยวสุดทิศตะวันออกเฉียงตกพระเจ้าค่ะ ทิศนี้น่าเที่ยวที่สุดแล้ว
มีออกเฉียงตกอีก มึงไม่รู้แล้วก็บอกพระองค์ท่าน
เจ้าโทนเจ้าเทง
มันมั่ว มีที่ไหนออกเฉียงตก
มีอะ
สรุปมาสิว่าเราจะไปทิศใด
มีนะ ไปทางตกเฉียงใต้ดีกว่า
มีด้วยเหรอ อันนี้แล้วแต่พระองค์เลยเถอะพระเจ้าค่ะ มีด้วยเหรอไม่มี
ไม่นี่
นี่มึงยังจะถามอีกเหรอ
ศรีสุชาพระน้องรัก
พะยะค่ะเสด็จพี่
พี่น่ะรู้ดี เจ้าคงอยากจะกลับคืนสู่พระราชวัตรวังใน แต่พี่ยังไม่พร้อม วันนี้ เจ้าทั้งสาม ไปเที่ยวกันตามสบายพี่จะประทับอยู่ที่พระพาขอบตัวพักผ่อน ตามสบายก็แล้วกัน
พระองค์เสด็จพักก่อนพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เดี๋ยวกูไปเองก็ได้ทิศไหนที่มึงว่าเนี่ย
ไปเถอะตะวันออก
ออกไหนเหนือใต้ตกไหนกูไปเอง
เฉียงออก ไปด้วยกันพระเจ้าค่ะ
เป็นเพราะพระองค์แหละพูดให้ก้าวมันสองคนสับสน
นั่นไง
ก็เลยโกหกไม่ถูกไง
กูรีบออกนอกพระพลาแล้วมุ่งหน้า สู่พงไพร ทุกมีเพราะพี่ชายไม่กลับไปคืนนคร พ รัก เรื่องความรัก ไม่อยากกลับหวนคืนย้อน บิดาต้องอาทร กลัวเดือดร้อนมีเรื่องราว
เดี๋ยวก้าวหมอสองคนพาไปเที่ยวเองพระเจ้าค่ะในป่าเนี่ยก้าวหมอสองคนถนัดรู้เลยว่าตรงไหนที่น่าเที่ยว
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวก้าวหมอพาไปเจ้าค่ะ
จะคอยอารักขาพระองค์เป็นอย่างดีพระพุทธเจ้าค่ะ
ต้องพาไปให้
นี่พระองค์เราจะไหวไหมเนี่ย
สุระมีเขี้ยวเล็บเมอต้องกดเก็บเรื่องวันเก่า ห่วงหาบิดาเรา กลัวถูกเขา ข่มคุกคาม สุระ ลามสิง ผู้เด็ดดิ่งมาเหยียบย่ำกูร้องก้องคำรามใครจะห้ามช่วยพ่อทัน ไป
เสด็จทางนี้ทิศนี้เลยพระเจ้าค่ะ
เสด็จด้วยค่ะ ไป
ไปเลย
คอยอารักขาพระองค์ท่าน
ในแดนดง ป่าดอย ชีวิต เราน้อยวาสนา มีหญิง หนึ่งชื่อชบา ชีวิตเกิดมา มองไม่ คำของพ่อปู่ สั่งมา ให้เป็น ชบา ลงภัย
ว้า ชบาไพรเอ้ย
พ่อปู่
ปู่เลี้ยงเองมาตั้งแต่เล็กๆแต่อย่าถามว่าเจ้าเป็นลูกเต้าของใคร บุญวาสนาของเจ้า พ่อปู่จะบอกให้เจ้าได้รู้ จงจำไว้ว่า เจ้ามีเนื้อคู่แล้ว เนื้อคู่ของเจ้าชื่อเจ้าชายศรีสุชาติ ชื่ออื่นไม่ใช่นะลูก และวันใดที่เจ้าได้พบ กับเจ้าชายศรีสุชาติ ได้เสียเป็นผัวเมียกัน เขาจากเจ้าไปมีเมียน้อย วันนั้นเจ้าจะกลายเป็นบ้า จะแก้อาถรรพ์ได้ต้องได้เลือดในทรวงอกของนางเมียน้อยมาลดล่าง วาระข้างขึ้น เจ้าจะเป็นสาวสวยสุดสะดุดตาชายทุกคนที่เห็น แต่วาระข้างแรม เจ้าจะต้องกลายเป็นม้า และขณะนี้ วาระข้างขึ้นกำลังจะหมดไป วาระข้างแรมกำลังจะคลืบคลานเข้ามา เจ้าจะร่างกลายกลับเป็นม้า ก้มหน้ารับกรรมเถอะชบาไพรเอ้ย
พ่อปู่ พ่อปู่ ไม่ ไม่พ่อปู่
เดินชมป่าเลยพระองค์ป่าสวยๆทั้งนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
น่าเที่ยวไง
เฮ้ย พระองค์
เฮ้ย
เร็ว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 
สวยอ่ะ
เห็นไหมนะ
ม้าตัวนี้สวยมากเลย
สวยไหมเจ้าค่ะ
ดูรูปทรงแล้ว ม้าตัวนี้ เหมาะที่จะเป็นม้าคู่บารมีด้วยข้าพเจ้า
แสดงว่าพระองค์ชอบใช่ไหมคะ
อยากจะได้
ถ้าพระองค์ชอบมาตัวนี้ท่านเรื่องม้าแล้วบอกเลยไม่มีใครเกินพี่กากระหม่อมพระเจ้าค่ะเรื่องม้านี่มันถนัดนักเลย นี่เลยต้องมันเลยพระเจ้าค่ะ แม่ดูมันทำโอ้ไม่ต้องบอกแล้วก็รู้เลยจิ๊บหาย
มึงนี่ถ้าจะหนักนะ
พระองค์ เห็นไหมเนี่ย เห็นแล้วเปรี้ยวปาก
<laughs> อยากกินมะยมอ่ะ
พระองค์ อยากจะกินนะเนี่ยพระองค์
<laughs> อะไร
เรื่องม้านี่ไม่ต้องห่วง กล้าหม่อมฉันนี่อยู่ในป่าเกิดมาก็เกิดอยู่ในป่าม้ากับกล้าฉันนี่เหมือนเพื่อนกันคุยกันรู้เรื่อง
สื่อกันได้ว่างั้นลอง
สบายมาก
มึงไปเจรจาเลย
รอสักครู่พระเจ้าค่ะ ม้า น่ะฮะ ฮะ
เฮ้ย
พอทักมาปุ๊บม้าบอกสวัสดี
นี่มึงพูดจริงนะเนี่ย
อ้าว
เอาพี่
นี่จะหาว่าโม้เมื่อกี้ทักปุ๊บม้าบอกสวัสดี
พี่กากระหม่อมเก่งพระเจ้าค่ะ
คุยกันรู้เรื่อง เออ
โอ้เก่งภาษามะ
ม้าอยู่ที่ไหนจ๊ะ นั่น ม้าอยู่สะพานสังหี
บ้าเป็นไง พี่กากระหม่อมเก่งว่านอนคู่กับม้าทุกคืน
แล้วม้ามาที่นี่มาไงจ๊ะ นั่นม้ามาแท็กซี่
โอ้โห
ทันสมัยซะด้วย
ม้ามีตังค์ซะด้วย
แล้วม้ากินอะไรมาเรียงจ๊ะ ไอ้ม้ากินแท็กซี่
โอ้โห
นี่ม้าถามจริงๆเถอะ ฉันเนี่ยแปลกใจเหลือเกินเวลาเดินไปไหนไปไหนคนชอบมองหน้าฉันหน้าฉันเหมือนอะไรเนี่ย หมาจะ หักสักขาก็ดีมั้งเนี่ย
ทำไม
อะไรก็ดีหมดมันบอกหน้ามันเหมือน
เอ้ย
หน้าที่พระองค์ดีกว่า
เอ้ย สีสุชา จะจับมา หายา ลอ หายาอ่อน ป้อนเข่าคอ รอจับ ขี่ พระพิสดู รู้ว่า เป็นมาดี สมศักดิ์ศรี สวยสุด สะดุด ตา เป็นมาดีสมศักดิ์ศรี เป็นมาทรง พระตั้งจิต เจาะจงประสงค์ ว่า ได้พาที จะขี่กลับ สู่พระพลาง แล้วจึงจ้อง มองหาง ต้นยางาม
พระองค์ระวังด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงพระองค์เลยเขาเก่งอยู่แล้วพระองค์พิชา
เราไม่รู้ว่าม้าจะพยศหรือเปล่าวะสิ
ปาโทพระองค์เขาเรื่องขี่ม้าแล้วเขาชำนาญมาแค่นี้จับได้อยู่แล้ว
นี่ดูลีลาดูลีลาทรงพระสง่างามมาก
เอาเด้อ เอาเขาต้องคัดหายาดีๆ
โอ้ย
ม้าตัวนี้ทางจะเรื่องเยอะ
แล้วไม่ธรรมดานะม้าสีดำด้วย
อ้าว หายาก
โอ้โห นี่จะจับได้ไปขายแพงนะดูแล้วมั้ง
อะไรม้าอะไร
เนี่ยม้าสีดำเนี่ย
อ๋อใช่
หายาก
พระองค์เจอยากแล้ว
เจอหญ้าแล้วเจอหญ้าแล้ว แหมตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วตัดหญ้าแล้ว
ผมบอกแล้วว่า
นี่
พระองค์ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องจำมาเขาเก่งอยู่แล้ว
นั่น
แม่โถ
เราไม่ฉาบฉวยเราไม่ฉาบฉวยต้องอนุรักษ์การลำไว้มั่ง นั่นได้หญ้ามาแล้วได้หญ้ามาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม อนุรักษ์การลำการร้องนั่นแน่
เฮ้ยม้ามันท่าทางทำให้
ไม่ชอบไม่ชอบลักษณะจะยังไม่ชอบ เป็นไงเป็นไงพระองค์ โอ้ยมันเหม็นมันเหม็น
อ๋อ
หมามันเหม็นมันเลยไม่กินไงนะ
เหม็นหญ้าเหรอ อ๋อ
นี่จะถามให้งงทำไมเนี่ย
เอาไม่รู้
เอายังไงยังไงดูให้ดีดูให้ดีพระองค์
เอาเหม็นก็ต้องล้างก่อนดิ นั่นไงเจอแล้ว
โอ้เจอบ่อน้ำแล้วบ่อน้ำนั่นแน่
คงจะโดดเล่นน้ำเหรอ มึงไม่สนใจกูเลย
เอาย่าไปล้าง
อ๋อ
จะมาเล่นน้ำอะไรตอนนี้
กูไม่รู้
โธ่กว่าจะเล่นน้ำม้าหนีไป
อ๋อ
โอ้สะบัดสะบัดสะบัดก่อนสะบัดสะบัดก่อน นี่
ไม่สะอาดหมาไม่กิน
ไม่ต้องห่วงวันนี้เอากันแบบเล่นกันแบบละเอียด ค่อยๆนะพระองค์ค่อยๆอย่าให้ม้าตื่น
เฮ้ย เฮ้ย หมาสนใจแล้ว
เห็นไหมมันมีเริ่มหอมไงเริ่มหอม
อ๋อ
แม่เว้ย สวยงามสวยงามหาดูยากอะเนี่ย
ลักษณะพระองค์จะได้ม้าตัวนี้กลับเมือง
โอ๊ยโอ๊ยระวังพระองค์เฮ้ย ระวังพระเจ้าค่ะระวังพระองค์
กูจุกอะ
ระวัง
จุก
ม้ามันดีดไง
ระวังไว้อะ
สีดำมันดีดแรงนะ
เอ๊ะจะไม่ถูกใจม้า
นานๆหายาก ระวังพระองค์จ้องดีๆ แม่ม้าตัวนี้เพรียวดีเหลือเกิน
แน่นอน